ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็พบกับหมวยที่ช่องของ Mhuaywingko กันอีกเช่นเคยนะคะ หมวยก็มาในลุค cool ๆนะคะ ลุค cool ๆใส่แว่นไม่ใช่เลยนะคะ ขี้เกียจแต่งหน้า
ตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นงานที่ค่อนเร่งด่วนมากๆเลยนะที่จริงแล้วดู teaser ตัวนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้ฉันชอบมากเพลงนี้คือแบบชอบเลยอะทุกคน
วันนี้นะคะ หมวยมีเปเปอร์มินต์ซื้อมาแล้ว
นะคะเป็น Black Inhaler นะคะ
เป็น Black Inhaler นะกลิ่นหอมสดชื่น
ใช่แล้วก็สีดำแบบนี้ค่ะ
ใช่ระหว่างเราแบบนั่งรอดูผู้ชายแบบนั่งรอดู reaction พี่แจ็คเนี่ยคือแบบหมดปัญหาเรื่องหล่อล้มหล่อละลายหล่อตายเพราะเราดม
หล่อแล้วว่าจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ย
หล่อแล้วจะเป็นลมอ่ะเราสามารถดมได้เลยแบบ
เราก็ พอเราจะเป็นลมเราก็
กลิ่น ใช่คือแบบกลิ่นหอมสดชื่นทุกคนแบบอยากให้เพื่อนๆได้ไปลองตามได้เลยนะคะตอนแรกอะเห็นแค่ teaser เล็กๆน้อยๆตอนที่แบบว่ารายการเปิดออกมาก็แบบหุ้ยเพลงนี้เรารู้สึกชอบจังแล้วครั้งนี้นะคะก็จะเป็นครั้งแรกนะคะที่เราจะมาทำ reaction ไปพร้อมๆกันค่ะเพื่อนๆ
ใช่เดี๋ยวเราจะเป็นครั้งแรกนะคะที่เราทำ reaction ไปพร้อมๆกันนะแต่ reaction นี้ก็คือเป็น reaction ที่แบบว่ากับเป็นเหมือน The Rap China นะคะที่ร่วม collaboration กับ Tablo เนาะที่จริงแล้วอ่ะปุกชอบผลงานของ Tablo นะเพราะแบบเป็นเพลงที่ค่อนข้างที่ออกมาแล้วรู้สึกว่าแบบ อุ้ยชอบเลยอ่ะชอบเลยทุกคนแล้วก็พี่แจ็คก็คือเสียงแหบแบบ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เปิดมาบนรถแบบเหมือนนั่งบนรถ
รถตักเขาเรียกอะไรอะรถถัก
แทร็กรถอะไรสักอย่างเนาะ
แท็กรถตักอะรถตักเขาเรียกรถอะไรอะ คือเสียงพี่แจ๊คแหบแบบมีเสน่ห์มาก
พี่แจ็คเป็นคนร้องเพลงแนวนี้ดีมากเลยนะคะ You got me thinking how โอ้ยขอดมไปดมหน่อยนะ ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหว
หล่อมาก
คนนี้ไม่ไหวเลยอ่ะ
ทุกคนคือแบบพี่แจ็คหล่อมาก ขอดมยาดมด้วยคนไม่ไหวหล่อ ตึงในความหล่อ
Tablo เท่มาก
ฉันจะแบบจะละลายไปกับเสียงแบบ อันแบบทรงเสน่ห์
We on some Bonnie and Clyde, straight raising hell.
โอ้ทาโบแรปเหมือนเดิม
I don't break a sweat, she ain't break a nail. We stay winning 'cause we're not afraid to fail.
ปุ๊กเป็นคนชอบ Tablo แรปมาก
To turn K's into M's, you gotta take some L's. Let 'em talk 'cause it's weightless. Life's a playlist and all we ever do is make hits.
Tablo แรปดีมาก
Say less, baby, say less. For you, girl, I'm turning my checks to paychecks.
มี TEAMWANG Records ด้วยนะ ทุกคน
Imagine that.
You got me thinking น่ารักเนาะ น่ารัก It's true. Production นี่คือแบบว่าคุมโทนดำๆแล้วก็น่ารักมาก
หล่อมาก โอ๊ยลงละลาย
โอ้โหช็อตนี้
ในสายตาฉันตายแล้วแหละ
ช็อตนี้ช็อตนี้คือ
Five star everything, baby, I can be your king. You were made to be a queen, just imagine that. All star everything, baby, I can be your king.
เท่ มาก Tablo นี่คือแบบ
Champagne, diamond rings.
เป็นคนที่มีสไตล์แบบเสมอต้นเสมอ
Five star everything, baby, I can be your king.
ปลายมากทุกคน
You were made to be a queen, just imagine that.
และสไตล์แบบ สไตล์แรปเขานี่แบบ
All star everything, baby, I can be your king.
เสมอต้นเสมอ ปลายมากถ้าใครแบบติดตาม Tablo นะคะ
I can be anything you imagine.
อืม
หล่อโอ้เขาสแกนรถแท็กเตอร์ว่าเขาเรียกแท็กเตอร์ป่ะเป็นทีมแหวง่แก
ใช อุ้ย production ดีเลยทุกคน
production ดีเสียงแหบสนิทมาก
จริงแล้วพี่แจ็คก็เป็นคนร้องเพลงแนวนี้ได้ดีมาก
โอ้ย feeling พวกคุณ
โอ้
จบแล้
สั้นมากรู้สึกสั้นมากทุกคน
ว จบแล้วทุกคน
<laughs> จบแล้วค่ะ
จบแล้วทุกคนคือ MV เขาเรียกอะไรเขาเป็น reaction จากรายการเพลงคือทุกอย่าง production ทุกอย่างลงตัวมากๆคือพี่แจ๊คก็หอบแบบทรงเสน่ห์จริงๆแล้วแบบว่ามาในแบบเปิดออกมาในรถแท็กเตอร์หรือรถตักอ่ะเขาเรียกอะไรอะไม่แน่ใจเหมือนกันนะเห็นรถทัวร์ลงนะเขาน่าจะเรียกรถแท็กเตอร์
อื ม อืม อ่าใช่ใช่ก็คือมีความแบบว่าก็คือส่วนตัวของปุ๊กอะปุ๊กมองว่าปุ๊กอะตั้งแต่
เออ
teaser ตัวเนี้ยออกมาคือปุ๊กรู้สึกได้เลยว่าดีเนอะทุกคนเพลงเนี้ยดีแล้วก็
ดี
เขาเรียกว่าอะไรพี่แจ็คก็เป็นคนที่ร้องเพลงไม่รู้นะส่วนตัวนะรู้สึกว่าพี่แจ็คเป็นคนที่ร้องเพลงแนวเนี้ยสไตล์เนี้ย ค่อนข้างได้ดีเลยอะทุกคนคือฟังแล้วก็แบบจะติดหูแล้วก็จะมีความแบบเขามีเสน่ห์ในการร้องเพลงสไตล์นี้มากๆนะคะโลเนาะ
โลมาก
แล้วก็ ในส่วนของ Tablo เป็นเราจะรู้อยู่แล้วนะถ้าใครติดตาม Tablo คือเขาจะมีสไตล์การแรปแล้วก็มีสไตล์การแต่งตัวอะไรของเขาที่ชัดเจนแล้วก็มีความแบบ unique มากๆก็คือมีความชัดเจนสุดๆอะซึ่ง Tablo เนี่ยเป็นคนที่แรปแบบเสมอต้นเสมอปลายในผลงานของเขาคือเขามีมาตรฐานของเขาที่ดีอยู่แล้วนะคะก็ถือว่าแบบเป็นการ match ที่ลงตัวมากเพลงนี้
เป็นเขาเรียกเหมือนเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากจริงๆคือแบบ
อืม
ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมา
แบบดีอ่ะ
featuring แล้วมาออกเพลงด้วยกันคือแบบ
เออใช่
แล้วมันเป็นการลงเพลงที่แบบค่อนข้างที่จะผสมผสานกันมากๆแล้วแบบ
อืม
production เอยอะไรเอยคือทุกอย่างลงตัวมากแต่ว่าพี่แจ๊คเปิดออกมา oh my god เธอแบบค่อยๆลงมาจากรถแท็กเตอร์คือแบบโอ้โหหล่อแล้วเสียงพี่แจ๊คก็คือมันทรงเสน่ห์อยู่แล้วทุกคนมันมีความ
อืม
เป็นความแหบที่ทรงเสน่ห์คือร้องเพลงสไตล์นี้ก็คือแบบโอ้จะฉันจะละลายไปกับเพลงนี้ไปเลยแล้วยิ่งเจอท่อนแรปของ
อืม
Tablo ก็คือแบบมันจึ้งมากมันจึ้งจนแบบฉันต้องหยิบยาดมขึ้นมาดมแบบเนี้ย เลยทุกคนมันไม่ได้ โอ้
นะก็ถือว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆทุกคนได้เห็นอะไรแปลกๆเนาะเออเขาเรียกว่าเห็นอะไรใหม่ๆเนาะแล้วก็ production ดีนะคะ มีความคุมโทนมีอะไรแบบเอ้ยหล่อหล่อทั้งคู่เลยเอางี้ดีกว่า คือสไตล์แบบ match กันแบบดีมากทุกคน
ใช่หมวยกับกระลุกปุ๊กปิ๊กก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อ อันนี้ได้นะคะ เป็นเปเปอร์มินนะคะเป็นตัวหยอดที่มีทั้งสองกลิ่นอุบไว้ก่อนนะคะ
เปเปอร์มินนะคะ
เดี๋ยวหมวยจะรีวิวอีกทีนึงแบบจ่าๆตอนที่หมวยจะไป ต่างประเทศกลางเดือนนี้นะ เดี๋ยวหมวยจะไปงาน festival นะคะ ที่มาเลเซีย
เออบอกไว้เลยดีกว่า
เดี๋ยวยัง
บอกไว้เลย
เอาเดี๋ยวหมวยบอกไว้เลยละกันแล้วว่าเดี๋ยวหมวยจะไปงาน festival ที่มาเลเซีย หมวยจะไปดูพี่แจ็คสันนะคะ แล้วในงานเนี้ยก็มีเซเลบหลายคนมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น CL หรือพี่แจ็คสันนะคะแต่ในใจเราก็จะไปพี่แจ็คนะคะ เราก็ได้กดบัตรเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะ
ก็ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวยังไงก็จะเก็บ vlog บรรยากาศแล้วก็ จะพาทัวร์มาเลยนะคะ แล้วยังไงก็เดี๋ยวจะรีวิวตัวนี้ให้ดูด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวหมวยจะเอาไปรีวิวที่ประเทศมาเลเซียนะว่ากลิ่นไหนแบบสำหรับตัวหมวยแบบจึ้งปังส่วนตัวนะคะ ก็ใช้อยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันช่วยในเรื่องการแบบว่าลดปัญหาแบบกลิ่นแมสที่อับได้จริง ๆนะคะ
แล้วก็ยาดมหอมมากทุกคนจะเห็นตลอดทั้งคลิปแล้วแบบว่า
ใช่
หอมอ่ะ
ซึ่งยาดมเปปเปอร์มินต์นะคะ
มีความเย็นๆนะ
ใช่ ซึ่งยาดมเปปเปอร์มินต์นะเพื่อนๆก็จะเห็นตาม ร้านสะดวกซื้อร้านขายยาทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวหมวยหมวยก็ใช้มาทุกรุ่นนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้เขาจะมีตัวที่มันเป็นแบบว่า อันนี้เป็นตัว Black Mint นะคะ จริงๆอ่ะเขาจะมีตัวที่แบบว่าเป็นกลิ่นส้มกลิ่น original แบบเปปเปอร์มินต์ด้วยนะ แต่ตัวเนี้ยคือแบบบอกเลยว่ามันชื่นแน่นอน
ใช่ใช่
หมวยแนะนำเลย
แล้วก็สีเข้ากับสไตล์ของลุคเราวันนี้มากสีดำๆนะคะ
ลุควันนี้มา คือสีจึ้งมาก บอกไว้เลยว่าแบบสีจึ้งมาก เป็นแบบสไตล์ modern ที่แท้จริงนะคะ หมวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ
เสื้อใหม่เร็วนี้
reaction หน้านะคะถ้าหมวยขอตัวลากับกระลุกปุ๊กปิ๊กไว้ก่อนนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้หมวยไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย